สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เรายังอยู่ที่บทที่ 6 เรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหา เราเรียนไปแล้วว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมคืออะไร พื้นที่ของสามเหลี่ยมหาได้จากอะไรนะคะ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาก็คล้ายๆกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา ที่เราสามารถที่จะนำเรื่อง รูปสามเหลี่ยมเนี่ยไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นเองนะคะ มาดู ลักษณะโจทย์ข้อที่1นะคะ โจทย์ข้อที่1ก็คือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม คุณครูขอมาร์คคำว่าความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปคืออะไร คือความยาวทั้ง3ด้านของรูปสามเหลี่ยมถูกไหมคะ คือเส้นรอบนอกนะ พื้นที่คือข้างในนะคะ อันนี้เราจะมาดูที่ความยาวรอบรูปก่อนเนาะ ทีนี้ นะคะ มาดูไปทีละอย่างเลย มาดูลักษณะ ของโจทย์นะคะ เขาบอกว่า แปลงไม้ดอกหน้าบ้านของเมษาเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ที่มีด้านหนึ่งติดกับกำแพง ดังรูปที่เขาแสดงให้ดูนะคะ ถ้าวัดความยาวโดยรอบแปลงได้ 4.5 เมตร และต้องการทำรั้วล้อมแปลงไม้ดอก ยกเว้นด้านที่ติดกำแพง เมษาต้องทำรั้วยาวเท่าใด นะคะ ก่อนอื่นสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ เมษาต้องทำรั้วยาวเท่าใด แล้วเขาทำตรงไหนบ้างทำรั้ว เขาบอกว่าทำทุกด้านนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคะ ต้องการทำรั้วทุกด้านยกเว้นด้านที่ติดกำแพง หมายความว่าทำสองด้านนี้จากในภาพนะคะ ซึ่งจากในรูปเนี่ยเขาบอกมาก่อนเลยว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไร ด้านเท่า อ่านโจทย์ ยิ่งโจทย์ยาวเท่าไหร่ หมายความว่าเขายิ่งให้ข้อมูลเรามาเยอะเท่านั้น มันยิ่งง่ายนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปกลัวเวลาเจอโจทย์ยาวๆนะคะ แสดงว่าเขาให้ข้อมูลมาเยอะ อ่านเนี่ยอ่านย้อนกลับ พิจารณาจากท้ายก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วมองย้อนกลับไปจนถึงสิ่งแรกที่โจทย์บอกมานะคะแสดงว่าทั้ง3ด้านเนี้ย มีความยาวเท่ากัน ซึ่งเราก็เรียนไปแล้วสามเหลี่ยมด้านเท่า ในโจทย์เนี่ยเขาบอกอะไรมาอีก เขาบอกมาว่าความยาวรอบรูปเนี่ยคือ 4.5 หมายความว่าถ้าเราจะรู้ว่า2ด้านเนี้ย ที่เราต้องการทำรั้วเนี่ยยาวเท่าไหร่ เราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละด้านเนี่ยยาวเท่าไหร่ โดยการทำไงคะ เราก็ต้องเอาความยาวรอบรูปทั้งหมดเนี่ย 4.5 มาแบ่งเท่าเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า แบ่งเป็น 3 ด้านที่เท่ากัน นั่นก็คือการหารอันดับแรก เพราะฉะนั้นบรรทัดที่ 1 เขาก็จะเขียนสิ่งที่โจทย์บอกก่อน เราจะหาอะไร เราก่อนที่เราจะหารอะไรล่ะ เราจะหารความยาวรอบรูป เราก็ต้องเขียนความยาวรอบรูปมาก่อน นะคะ แปลงไม้ดอกรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าวัดความยาวโดยรอบได้ 4.5 เมตร การที่จะยกข้อความอะไรจากโจทย์มาเขียน เรากำลังจะเขียนเรื่องอะไร เรากำลังต้องการแบ่ง ต้องการหาร หารอะไร หารความยาวรอบรูป เราก็ต้องยกความยาวรอบรูปลงมาเขียนก่อน จากนั้นบรรทัดที่ 2 เราจะหาร เราก็เขียนว่า แปลงไม้ดอกยาวด้านละ เพราะการหารคือการหาความยาวแต่ละด้าน เราก็ต้องเขียนว่า แปลงไม้ดอกยาวด้านละโดยการเอา 4.5 นะคะ หาร 3 3 ตัวนี้ไม่ได้งงเนาะว่ามาจากไหน 3 ก็คือแบ่งเป็น 3 ด้านที่เท่ากัน เพราะเขาบอกเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ก็จะได้ 1.5 ในที่นี้นะคะ นักเรียนอาจจะไปทดข้างนอกนะคะ 4.5 หาร 3 นะคะ 3 1 เป็น 3 ลบออกเหลือ 1 เจอจุดเติมจุดจำได้เนาะ การหารทศนิยม 3 ชัก 5 ลงมา 3 5 15 เห็นไหมคะ ก็จะได้ 1.5 เป็นคำตอบในครั้งแรกที่เราคิดนะคะ ทีนี้รู้แล้วว่าความยาวของแต่ละด้านคือ 1.5 แต่เราต้องการหาแค่กี่ด้านคะ 2 ด้าน เราต้องการทำรั้วแค่ 2 ด้าน เพราะฉะนั้นเราก็หาเลยค่ะต่อไป แนวรั้ว 2 ด้านเราเขียนขึ้นมาเองเลย ประโยคไม่จำเป็นต้องมีอยู่ในโจทย์ เราต้องการจะสื่ออะไรเราเขียนและคิดคำพูดขึ้นมาได้เองเลยนะคะ แนวรั้ว 2 ด้านยาว แล้วก็เอา 2 นะ 2 คูณความยาวแต่ละด้านเมื่อสักครู่นี้ก็คือ 1.5 2 คูณ 1.5 หรือ 1.5 บวกกันอยู่ 2 ครั้งนะคะ 1.5 คูณ 2 การคูณทศนิยมเสมือนมันไม่มีจุด เอาจุดออกไปก่อนนะคะ สมมุติเอาจุดออกไปก็คือ2คูณ15 นั่นก็คือ 30 แล้วมาใส่ทศนิยมทีหลัง 1 ตำแหน่ง ก็จะได้เป็น 3.0 หรือตอบ 3 เฉยๆ นั่นเองนะคะ ดังนั้นอย่าลืมสรุปดังนั้น เมษาต้องทำรั้วยาว 3 เมตรนะคะ ตอบ 3 เมตร อ่ะ ต่อไปมาดูลักษณะนะคะ ตัวอย่างของโจทย์ในเรื่องของความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมบ้าง คุณครูจะ ยกตัวอย่างลักษณะโจทย์เฉยๆ แต่จะไม่ได้อธิบายลงไปลึกนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษาแล้วก็ลองหาคำตอบด้วยตัวเองนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 นี้นะคะ เขาบอกว่า คนจัดสวนออกแบบปลูกต้นเข็มตามแนวเส้นที่ประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 6 รูป ซึ่งแต่ละรูปมีฐานยาว 3.2 เมตร และด้านประกอบมุมยอด ยาวด้านละ 2.8 เมตร ตามรูปนี่เลยค่ะ รูป เห็นไหมคะ มีรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วอยู่ 6 รูป 6 รูปจริงไหม 1 2 3 4 5 6 เห็นไหมคะ มี 6 รูป แล้วโจทย์บอกอะไรมาบ้าง เขาบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หมายความว่าจะมี 2 ด้านที่เท่ากัน ถูกไหมคะ เห็นไหม เขาก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ที่เท่ากันแต่ละรูปเนี่ย แต่ละรูปคือสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เนี่ย สามเหลี่ยมเล็กนะคะ สามเหลี่ยมเล็ก ตอนนี้ดูสามเหลี่ยมเล็กก่อน ก็จะมี 2 ด้านที่เท่ากัน และอีกด้านหนึ่งที่ยาวไม่เท่าเพื่อนที่มันมี 2 ขีดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นฐาน ถูกไหมคะ ฐาน ซึ่งในโจทย์เขาบอกว่าฐานยาวเท่าไหร่ 3.2 หมายความว่าเรารู้แล้วว่าทุกๆ 2 ขีดที่อยู่ในรูปนี้จะมีความยาวเท่าไหร่คะ 3.2 เพราะมันเป็นอะไร มันเป็นฐาน ถูกไหมคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์บอกมาก็จะทำให้เรารู้ว่ามันคืออะไร พวกเนี้ยที่มี 2 ขีดเนี่ยที่ยาวไม่เท่าเพื่อนในแต่ละรูปเนี่ยก็จะกลายเป็นฐานทั้งหมดเลย ฐาน ส่วน เขาบอกว่าด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 2.8 ด้านประกอบมุมยอดก็คือด้านที่เหลืออีก 2 ด้านนั่นเอง ถูกไหมคะ เพราะถ้าด้านนี้เป็นฐาน มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ฐาน มุมที่เหลือจะกลายเป็นมุมยอดจำได้เนาะ และ 2 ด้านที่ประกอบกันก็จะกลายเป็นด้านประกอบมุมยอด เพราะฉะนั้นด้าน 2 ด้านที่เหลือที่มันเท่ากันเนี่ย ก็จะยาวด้านละ 2.8 2.8 อันนี้ของแต่ละรูปนะคะ ของแต่ละรูป ทีเนี้ยถ้าเขาบอกว่าคนจัดสวนต้องปลูกต้นเข็มระยะทางเท่าใด ถ้าเขาปลูกหมดเลยเนี่ยปลูกหมดเลยของเนี่ย ก็ถามว่าเป็นระยะทางเท่าใด นักเรียนจะทราบได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนต้องหาระยะทางนะคะ ของแต่ละรูปเล็กก่อน ใช่ไหมคะ ซึ่งรูปเล็กก็คือ ตรงนี้เป็น 3.2 ฝั่งนี้เป็น 2.8 2.8 นักเรียนก็เอามาบวกกันทั้ง 3 ตัว 3.2 บวก 2.8 บวก 2.8 นี่คือ 1 รูปเล็ก จากนั้นนักเรียนมีกี่รูป มี 6 ก็ค่อยคูณ 6 เห็นไหมคะ นี่เป็นลักษณะของโจทย์การใช้ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมมาใช้ด้วย รวมถึงชนิดด้วย ถ้านักเรียนรู้ว่าชนิดมันคืออะไร มันคือหน้าจั่ว มันคือด้านเท่า และองค์ประกอบคุณสมบัติของแต่ละรูปเป็นยังไงนะคะ เราก็จะสามารถแก้โจทย์ปัญหาไปได้ นักเรียนจะต้องมีความแม่นในเรื่องที่ต่างๆที่เราเรียนมาตั้งแต่ชั่วโมงที่ 1 ถึงชั่วโมงที่ 3 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นชั่วโมงที่ 4 แล้วเนาะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ขอมาร์กไว้ว่าพื้นที่ เมื่อกี้ความยาวรอบรูปต่อไปพื้นที่นะคะ พื้นที่คือตรงไหน คือตรงไหนของสามเหลี่ยมคะ ก็คือด้านใน ถูกไหมคะ พื้นที่คือด้านในนะคะ จำได้ไหมพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมว่ายังไง เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะคะ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ซึ่งฐานกับสูงต้องเป็นยังไงกันคะ ตั้งฉากกันเนาะสองฐานกับศูนย์จะต้อง ตั้งฉากกันนี่ จำได้เนาะโอเค1/2คืออะไรไม่ต้องงงก็คือการหารด้วย2นะคะ ทีนี้ มาดูตัวอย่างนะคะเขาบอกว่า อ้นตัดแผ่นสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง65เซนติเมตรยาว80เซนติเมตร เป็นแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมดังรูปนะคะแล้วพ่นสีบนแผ่นป้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลังอ้นต้องพ่นสีเป็นพื้นที่เท่าไหร่ข้อนี้ถามอะไรคะถามหาพื้นที่ค่ะ มาร์คสิ่งที่โจทย์ถามไว้ก่อนถามหาพื้นที่ต้องพ่นสี พื้นที่เท่าไหร่แล้วพื้นที่เขาพ่นกี่ทางคะเขาบอกว่าพ่นทั้งด้านหน้าและด้านหลังแสดงว่านักเรียนนะคะจะต้องเอาทั้งด้านหน้าและด้านหลังมาบวกกันแต่จริงๆมันคือการคูณด้วย2เพราะด้านหน้ากับด้านหลังต้องมีพื้นที่เท่ากันอยู่แล้วถูกไหมคะมันเป็นรูปสามเหลี่ยมเดียวกัน ทีนี้เราจะหาได้ยังไงจากเขาบอกว่า มันถูกสร้างมาจากสังกะสีที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้าง65เซนติเมตรและความยาว80เซนติเมตรดังรูปเลยเห็นไหมคะกว้างคือด้านสั้นนะอันนี้กว้างนะ ด้านยาวคือด้านที่ยาวนะคะก็คือ80เซนติเมตรนะคะซึ่ง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโอเคมันตั้งฉากกันอยู่แล้วนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมุมทุกมุมเป็นมุมฉากอยู่แล้ว เนี่ยรูปสามเหลี่ยมถูกสร้างอยู่ในสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มุมทุกมุมเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านนึงนี้ต้องเป็นฐานความสูงของรูปสามเหลี่ยมจะต้องตั้งฉากกับฐานนะคะ ก็คือตรงนี้ซึ่งเส้นเนี้ยนะคะเส้นสีแดงๆที่คุณครูวาดเมื่อสักครู่นี้นะคะมันก็คือเส้นเดียวกันกับเส้นนี้แหละค่ะเห็นไหมคะมันอยู่ในแนวเดียวกัน เนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกันเลย ใช่ไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งวัดว่าตรงเนี้ยนะคะเส้นเนี้ย ยาวเท่าไหร่เพราะมันอยู่ในแนวตรงและตั้งฉากเหมือนกันกับเส้นนี้ที่เป็นเส้นของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็คือ65เซนติเมตรนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถเอา65กับ80ไปคำนวณในการหาพื้นที่ของ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ได้เลยอันดับแรกวิธีทำเขาบอกว่า เราต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ให้ก่อนนะคะแผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยม ขออภัยค่ะแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมมีความสูง65เซนติเมตรเห็นไหมคะ และฐานยาว80เราต้องบอกก่อนว่ามันมีฐานยาวเท่าไหร่สูงยาวเท่าไหร่เอามาจากไหนก็เอามาจากสิ่งที่โจทย์บอกนั่นแหละโจทย์บอกว่ามันเป็นของผืนผ้าก็จริงแต่สามเหลี่ยมเนี้ยก็ถูกสร้างอยู่ในผืนผ้าเพราะนั้นเราหยิบมาใช้ได้เลยนะคะจากนั้นมาหาพื้นที่กันค่ะแล้วนักเรียนก็เขียนไปว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสูตรว่ายังไงก็เขียนสูตรอันนี้คือสูตรนะคะเศษ1/2คูณความสูงคูณความยาวของฐาน อันนี้เป็นสูตร พอเขียนสูตรเสร็จปุ๊บ หาค่ะหาแทนค่าเอาตัวเลขลงมาแทนค่าแผ่นป้ายแต่ละด้านมีพื้นที่เห็นไหมคะเขาใช้คำว่าแต่ละด้านเพราะ เราจะหาทีละด้านนะคะพื้นที่แต่ละด้านนักเรียนก็เข้าสู่สูตรเลยค่ะ เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2คูณความสูงคือ65ความยาวของฐานคือ80จากนั้นนักเรียนจะเอา65ไปคูณกับ80ก่อนแล้วค่อยหาร2ก็ได้หรือจะเอา2ตัดกับ80คุณครูเอา2ตัดกับ80ก่อนนะคะ2 1เป็น2 2คูณ40ได้80ตัวหารหายไปแล้วนักเรียนก็ค่อยเอา40ไปคูณกับ65ซึ่งได้ 2,600 พื้นที่เหมือนเดิมค่ะอย่าลืมนะคะตอบเป็นตารางเซนติเมตรอันนี้คือการหาด้านที่1เนี่ยได้แล้ว1ด้านแต่เราพ่นสีกี่ด้านคะเมื่อสักครู่ที่คุณครูบอกไปพ่นสี2ด้านเพราะฉะนั้นมาสู่สิ่งที่โจทย์ถามค่ะดังนั้นอ้นต้องพ่นสีพื้นที่ ทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะก็เอา2ด้านก็คือ2มาคูณกับแต่ละด้านที่เราหาได้เมื่อสักครู่นี้ก็คือ 2,600 ตารางเซนติเมตร2คูณ 2,600 ตารางเซนติเมตรเรียนก็ไปทดไปคูณข้างนอกนะคะ0 2ตัวนี้ไม่ต้องไปคูณก็ได้เอามาเติมไว้ก่อนเอา26ไปคูณ2ได้52นะคะก็มาเขียนใส่ก็จะได้เป็น 5,200 ตารางเซนติเมตรนั่นเองสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ต่อไป มาดูลักษณะของโจทย์ข้อที่3ก็คือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่และความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมข้อที่3คือการเอาข้อที่1กับข้อที่2มารวมกันคือมีทั้งพื้นที่และความยาวรอบรูปหมายความว่าในสถานการณ์นั้นนักเรียนจะต้องได้ใช้ทั้งความรู้เกี่ยวกับความยาวรอบรูปแล้วก็พื้นที่ ซึ่งให้ได้มาซึ่งคำตอบนั่นเอง มาดูตัวอย่างนะคะเขาบอกว่า สนามรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีลักษณะและขนาดดังรูปวัดความยาวรอบสนามได้ 15.4 เมตร ถ้าพ่อต้องการปลูกหญ้าที่สนามให้เต็มพื้นที่ พ่อต้องปลูกหญ้าเป็นพื้นที่เท่าใด อ่านโจทย์เสร็จนะคะถ้าอ่านไม่เข้าใจให้อ่านอีกรอบหนึ่งสิ่งที่โจทย์ถามอันดับแรกให้นักเรียนหาสิ่งที่โจทย์ถาม ข้อที่1คือมองหาสิ่งที่โจทย์ถามก็คือพ่อต้องปลูกหญ้าเป็นพื้นที่เท่าไหร่ นั่นคือการหาพื้นที่ข้อที่2ให้คิดว่าใช้วิธีการใดในการหาคำตอบเราจะรู้พื้นที่ได้ยังไงพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมคือเศษ1ส่วน2คูณ ฐาน คูณสูงใช่ไหมคะเราต้องรู้ฐานรู้สูง แล้วรู้แล้วนะคะวิธีในการหาคำตอบต่อไป เอาข้อมูลใดบ้าง จะทำยังไงให้ได้มาซึ่งคำตอบ นั่นก็คือเราต้องรู้ฐานกับสูง ก็ต้องดูกลับมาดูที่รูป รูปของเรามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่แล้ว บอกมาจากในโจทย์และรูปมีสัญลักษณ์มุมฉาก หมายความว่า2ด้านที่ตั้งฉากกันจะกลายเป็นฐานกับสูง ถูกไหมคะ คุณครูบอกว่าฐานกับสูงจะตั้งฉากกัน และในรูปเนี่ยเห็นไหมคะ มันมีสัญลักษณ์การตั้งฉากอยู่ เพราะนั้นเราก็รู้แล้วว่าเราต้องเอาความยาวของ2ด้านนี้แหละมาคูณกันแล้วก็หาร2 แต่นักเรียนทราบหรือยังคะว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่ ยังไม่ทราบ เห็นไหมคะ มันก็จะค่อยๆทำให้เรารู้ไปเรื่อยๆว่าเราต้องใช้ข้อมูลอะไรมาหาคำตอบ เพราะฉะนั้นนะคะ จุดที่เป็นจุดไคลแม็กซ์หรือว่าเป็นจุด ที่เราจะต้องหาก็คือด้านนี้แหละค่ะ ว่า ความยาวของด้านนี้มันยาวเท่าไหร่ ถ้ารู้ว่ายาวเท่าไหร่แล้ว เราก็จะสามารถหาพื้นที่ได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันยาวเท่าไหร่ คุณครูบอกไปแล้วว่าถ้ามันมีทั้งเรื่องพื้นที่ก็ต้องใช้ความยาวรอบรูปเข้ามาช่วยด้วย ซึ่งในโจทย์ เขาบอกเรื่องความยาวรอบรูปมาไหม บอกมานะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่าความยาวรอบรูปสนามคือ 15.4 เมตร เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ทำยังไง เอาข้อมูลนี่แหละ มาทำยังไงกับสิ่งที่เรามี เพื่อให้รู้ว่าด้านที่เราต้องการทราบคืออะไร มาดูวิธีทำค่ะ เขาบอกว่าสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดความยาวรอบสนามได้ 15.4 เมตร เห็นไหมคะ เราจะเอาอะไรมาคิด เราจะเอาเรื่องความยาวรอบรูปมาคิด เราก็ต้องเอ่ยถึงข้อมูลนั้นก่อน เห็นไหมคะ จากที่เมื่อสักครู่เราคิดเป็นกระบวนการและเรารู้แล้วว่าจะเอา 15.4 นี่แหละมาคิด เราก็ต้องเขียนประโยคนี้ขึ้นมาก่อน ต่อไปบรรทัดที่ 2 มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 6.4 และด้านประกอบมุมฉาก ด้าน 1 ยาว 5 อันนี้เป็นการเอ่ยถึงสิ่งที่โจทย์บอกมาเฉยๆ นั่นก็คือเขาบอกว่า 2 ด้านนี้ที่ให้ข้อมูลมาเนี่ยที่รู้แล้วว่ามันยาวเท่าไหร่เนี่ย นะคะ บอกข้อมูลมาแล้วว่ามีด้าน 1 ยาว 5 ด้าน 1 ยาว 6.4 นะคะ ต่อไป ก็คือจะหาด้านที่เหลือนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่ง ก็คือด้านนี้ที่เป็นด้านประกอบมุมฉากเห็นไหมคะ 2 ด้านนี้ที่ประกอบกันเป็นมุมฉาก โดยการเอาความยาวทั้งหมดนะคะ 15.4 ลบ 2 ด้านที่เราทราบนะคะ จะลบออกทีละด้านก็ได้ หรือเอา 2 ด้านนี้บวกกันเห็นไหมคะ เขาเอา 6.4 มาบวกกับ 5 ก่อน เอาด้านที่ทราบ 2 ด้านมาบวกกันก่อน แล้วค่อยเอาทั้งหมดเนี่ยไปลบออกนะคะ 6.4 บวก 5 ก็จะได้เป็น 11.4 แล้วค่อยเอา 15.4 ลบ 11.4 ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 4.0 หรือว่า 4 เมตรนั่นเอง เราก็จะได้ด้านอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมคะ ทราบแล้วว่าอีกด้านหนึ่งคือ 4 เมตร จากบรรทัดที่ 1 ถึงบรรทัดที่ 3 คือขั้นตอนการหาอะไรคะ ความยาวรอบรูป เห็นไหมคะ ใช้ความรู้เรื่องความยาว รอบรูป พอได้เรื่องความยาวรอบรูปเสร็จปุ๊บไปสู่สิ่งที่โจทย์ถามเรื่องพื้นที่ เพราะเรารู้แล้ว เราก็จะมาเข้าสู่การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ในบรรทัดที่ 4 ต่อไป ทีนี้เขาบอกว่าจะได้สนามรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะคะ สูง 4 เมตร ยาว 5 เมตรทำไมเขาถึงเอ่ยแค่ 4 กับ 5 เขาไม่เอ่ย 6.4 แล้ว เพราะอะไรคะ เราจะใช้แค่ความสูง กับความยาวที่เป็นฐาน เนี่ยเราจะใช้แค่ 2 ด้านนี้เขาก็เอ่ยถึง 2 ด้านนี้ก่อนเห็นไหมคะ ต่อไปบรรทัดต่อไปก็มาเข้าสู่พื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูง คูณความยาวของฐาน ซึ่งอันนี้คืออะไรคือสูตร เอ่ยถึงสิ่งที่เราต้องการใช้ในการคำนวณและก็มาเข้าสู่สูตร ต่อไปก็แทนค่าลงไปในสูตรค่ะ สนามมีพื้นที่เศษ1ส่วน2คูณ4คูณ5เห็นไหมคะเอาฐานกับสูงมาคูณกันนักเรียนจะเอา4คูณ5ได้เท่าไหร่ได้20นะคะแล้วค่อยหาร2ก็ได้10เหมือนกัน หรือจะเอา2ตัดกับ4 2 1 2 2 2 4 2คูณ5เป็น10ก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็น10ตารางเมตร ดังนั้นอย่าลืมดังนั้นสรุปสิ่งที่โจทย์ถาม ดังนั้นพ่อต้องปลูกหญ้าเป็นพื้นที่10ตารางเมตร พื้นที่ตอบเป็นตารางนะคะ แล้วก็ตอบตอบ10ตารางเมตรได้เลยนะคะ โอเค หวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ